เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ วันนี้ลูกขอนำพี่น้องนมัสการพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวทำเป็นประจำเพราะพระเจ้าให้ทำขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะพันธกิจจะได้ไม่ล่มผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้าอีกต่อไปเพคะ ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกวิเชียรลูกๆทุกคนที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพรทั้งคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิ์เดชคลังพระสิทธิปัญญาของพระเจ้าอยู่ที่ลูกพระเจ้าทุกคนคลังของประทานอยู่ที่ลูกพระเจ้าทุกคนในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา ขอบคุณลูกแคนด้วยนะพระเจ้าอวยพรนะลูกกดหัวใจรัวๆให้พระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยาในสดุดี133ข้อ1เป็นการดีและน่าชื่นใจยิ่งนักเมื่อพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี่แหละเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยความรักของพระเจ้าเราเป็นครอบครัวของพระเจ้าเราต้องรักกันนะคะพี่น้องอย่าเกลียดกันใครเกลียดกันไม่ใช่ลูกพระเจ้านะ เกลียดกันโกรธกันได้แต่ อาทิตย์ตกดินและต้องคืนดีกันแล้วพระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์ฉะนั้นบางคนโกรธข้ามวันข้ามปีไม่ได้นะคะต้องรักกัน Thank Jesus ก่อนค่ะพี่น้องขอบคุณคุณทัดด้วยทัดหรือหัดนะ ทัดนัดตะกัวทุ่งใช่ไหม ขอบคุณนะพระเจ้าอวยพรนะคะ Thank Jesus Praise Lord Praise Lord for blessing for healing Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ตั้งเพเอ้า สรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าทุกลมหายใจนะพี่น้องนะ ขอแสงจากพระเจ้าเพราะอะไรรู้ไหมคะมืดฟ้ามัวดิน <laughs> พระเจ้าฉายแสงมาข้างหลังไม่เป็นเห็นไหมพี่น้องถ้าใครมีตาทิพย์มาเห็นขอตาพระเจ้าเร็ว พระเยซูทรงอมตะ พระเยซูทรงชนะในโลกลา พระเยซูทรงมีพระเมตตา พระเยซูทรงฤทธากว่าผู้ใด พระเยซูทรงเป็นแสงสว่าง พระเยซูทรงส่องทางชีวิตใหม่ พระเยซูทรงให้ทุกคนเร่งกลับใจ พระเยซูทรงให้ชีพใหม่แก่เราทุกคน พระเยซูผู้ทรงเสียสละ พระเยซูคือพระให้ รอดพ้นพระเยซูคือพระเจ้าของเราทุกคนพระเยซูให้รอดพ้นพ้องไปเอ่ย ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้าพันวันในที่อื่นใดไม่เหมือนอยู่กับพระองค์ขอใจสดใสมั่นคงใจซื่อตรงรักพระองค์จริงพระองค์ทรงชนะโลกชนะโรคภัยเหนือตายทุกสิ่งขอใจรับใช้จริงมีค่ายิ่งกว่าทองคำล้านโกดนะพวกเราปฏิบัติสายพระเจ้ามีค่ายิ่งกว่าทองคำล้านโกดนะคะ ในทุกวันตามพระองค์ทรงนำลูกจะรวมคนไปบนหวันนะพระเจ้าให้ร้องอีกครั้งนะวันนี้เมื่อวานพระเจ้าให้แต่ง ลูกจะรวมคนไปบนหวัน ในทุกวันตามพระองค์ทรงนำร้องเพลงโมทนากันทุกเช้าค่ำ ให้ชอบทำได้ไปสวรรค์นั้นเปรมเปร ไม่มีทุกข์ไม่มีโศกเศร้า อยู่กับพระเจ้าของทุกคนบนเมืองฟ้า ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดา ตามพระสัญญาทรงให้สุขสันต์นิรันดร์กาลฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้าอยู่บนหวันกันดีกว่านะบายใจนะมีแต่ร้องเพลงโมทนานะคะ พระเจ้าให้เพลงใหม่วันนี้ทำทุกอย่างตามพระองค์ทรงนำ ขอจดจำทำตามพระคัมภีร์ ขอให้ทุกคนเหมือนโยบคนดี ในทุกที่มาสรรเสริญพระเจ้า ในทุกที่ให้พระเจ้าทรงพอพระทัยนะให้พระเจ้าทรงพอพระทัยพระเจ้าให้มงกุฎสวรรค์เหมือนที่แม่เป็นได้รับแล้วนะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานจนน้ำตาไหลทิ้งบาปไปกลับใจเชื่อพระเจ้าพระองค์ทรงเปลื้องโศกเศร้าเชื่อพระเจ้าพบความรอดทุกคนอธิษฐานเหมือนไฟคุกรุ่นสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผลสภาพผิดกับจิตกายตนขอเต็มล้นในพระวิญญาณเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลร่วมอธิษฐานจนตายชายเป็นสัญญาณเพื่อเดินผ่านเข้าสวรรค์นั้นอาเมน มาอธิษฐานก่อนลูก ผู้อธิษฐานเมตตาหน้างามนักอีกวงพักนอนละอองผุดผ่องใสแสนสำราญเบิกบานดวงฤทัยความทุกข์ใดไม่มีมาแผ่วผ่านยามตื่นหรือหลับก็สบายทั้งกายจิต หากนิมิตเป็นฝันดีทุกสถานจะมีพระเจ้าคุ้มไปในทุกการสุขสรานท่านปกป้องคุ้มครองกายผู้เจริญเมตตากราตายแล้วจิตแน่ๆสู่สวรรค์นั้นจุดหมายให้เร่งภาวนากันเถิดทั้งหญิงชายยังไม่สายก่อนตายให้เร่งทำฉะนั้นพระเจ้าให้เร่งทำอธิษฐานนมัสการอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรยาวหนึ่งตะลันฝังดินอย่าเป็นคริสเตียนวันเดียวคือวันอาทิตย์ไม่พอนะคะพระพรไม่พอพระผีมารซาตานมาลักฆ่าทำลายทุกขณะจิต ฉะนั้นเราต้องติดสนิทกับพระเจ้าเหมือนกาวกาช้างถึงรอดจากโควิดเห็นไหมคนที่ไม่ติดสนิทไม่รอดพี่น้องฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่ขอให้ติดสนิทกัน 100% นะคะ ทูตสวรรค์ร่วมกันบรรเลงขอพระพรลงมาทั่วทิศขอพระคริสต์ทรงนำทั่วลาสิ่งชั่วร้ายหายไปในพริบตาพระบิดาทรงช่วยอวยพรชัยฮาเลลูยา นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมนโลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั้นและให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าภาพเลียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองนาแม่พระเจ้านี่คุ้มครองพระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพระกาเสโฮรุโคลกเสนะฮะกเสนะตกุโฟลกเส ฮาเลลูยาสารกุโฟลกเสนะตกตระคลจิกเส โซโลโฟลกเสฮาเลลูยา โซโลโฟลกเสสกระกฟลกเส ช่วงนี้พิธีมหาสนิทพี่น้องอธิษฐานก่อนนะคะพิธีมหาสนิทก่อนแล้วก็เดี๋ยว แบ่งปันพระคำนะคะทำตามขั้นตอนตามที่พระองค์ทรงนำ พี่น้อง หยิบขนมปังกับน้ำองุ่นมาเมื่อวานไม่เป็นอธิษฐาน บอกแล้วนะไม่เป็นบอกไปแล้ว อธิษฐานก่อนค่ะสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่นานามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะพิธีมหาสนิทนี้สำคัญสองประการคือ ให้สำนึกพระเยซู ผู้ทรงวายพระชน เพื่อไถ่บาปคนทั้งโลก ประการที่หนึ่งนะสำนึกพระคุณพระเจ้าทุกลมหายใจพี่น้องน้ำตาไหลทุกวัน ประการที่สองรอการเสด็จกลับมาของพระองค์ด้วยการทำดีไม่มีที่ติสองประการนี้แหละสำคัญ รอพระเจ้าตรงหัวใดนั่นนะพี่น้องรอหน้าประตูนั่นแหละรอทุกวัน รอเมื่อไรพระองค์จะมารับเราแต่ต้องทำความดีนะปากบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์การกระทำทุกอย่างต้องบริสุทธิ์ตามพระองค์ทรงนำนะคะ ฮาเลลูยา และสิ่งสำคัญสองประการคือขนมปังนี้เปรียบพระวรกายของพระเยซูคริสต์ที่ถูกเฆี่ยนตี ทั้ง39 ครั้งเลือดไหลอาบร่างเพื่อที่จะไถ่บาปคนทั้งโลกให้หมดโรคบาปเวรนั่นเอง
ช่วงนี้พิธีมหาสนิทพี่น้องอธิษฐานก่อนนะคะพิธีมหาสนิท
แล้วตกใจเลยลูกเดี๋ยวนะคะขอโทษพอดีไม่เป็นอัดคลิปไว้ ฮาเลลูยา ซารุโกตรโฟรกเสเตโกโฟรกเส พันนี้คนแก่ตกใจหมด คิดว่าใครมา เดี๋ยวนะลูกพระคาเซโฮโรโกฟอร์กาเซ วลาตะกูฟอร์กาซีโนตะกูฟอร์กาซานฮานิเกซีโนตะกูฟอร์กาซานาตะเกซี ปกาซีโดโกตโรฟอร์กาซีโนตะกูฟอร์กาซานฮานิเกซีโนตะกูฟอร์กาซี ส่วนน้ำองุ่นนั้นเปรียบประดุจพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ บริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์ ที่หลั่งลงมาที่กางเขนเพื่อไถ่บาปคนทั้งโลก ใน1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 23 ถึง 25 เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับท่านแล้วนั้นข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระเจ้าคือในคืนที่เขาอายัดพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ทรงหยิบขนมปังครั้นขอบพระคุณแล้ว จึงตรัสว่า นี่เป็นกายของเรา ซึ่งมอบให้แก่ท่านทั้งหลายจงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา ก่อนทานขนมปังนี้พิจารณานะคะเป็นพระวรกายของพระเยซูคริสต์ที่ไถ่บาปพวกเราทั้งหลายให้เป็นคนใหม่ที่ใช้การได้ให้ขึ้นสวรรค์ได้ทุกคนขอบคุณพระเจ้าที่ส่งมาไถ่ลูก จากที่ลูกชั่วสุดๆดีสุดๆได้ทุกคนขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์แล้วกินขนมปังค่ะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าค่ะ เมื่อรับทานแล้วทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวกันและตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเราเมื่อท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดจงดื่มให้เป็นที่ระลึกถึงเรา ขอบคุณพระเจ้า สำนึกนะว่านี่คือพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์เมื่อชำระดื่มแล้วชำระร่างเราให้บริสุทธิ์เหมือนพระองค์ เป็นพิษที่เจียระไนแล้ว อย่าให้มีบาปเวรภัยต่างๆขอพระเจ้าทรงชำระพวกเราให้บริสุทธิ์ด้วยเถิด ขอบคุณพระองค์และเดิมค่ะพี่น้องขอบคุณพระองค์ค่ะ พระเจ้าแต่น้ำตา พลัดทุกทีพี่น้อง สำนึกพระคุณพระเจ้าจะน้ำตาไหล นะต่อไปร้องเพลงความรักค่ะ ความรักพระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงมอบให้แก่เราทุกคน ยอมตายเพื่อไถ่บาปมวลชนเพื่อทุกคนพ้นนรกบึงไฟอวาแม้พ้นนรกบึงไฟ ยอมเจ็บปวดน้ำตาไหลพราก ทนลำบากเพื่อผู้คนรับชีพใหม่อวาแม่เพื่อผู้คนรับชีพใหม่ เพื่อทุกคนพ้นจากบึงไฟ รับชีพใหม่คือชีวีนิรันดร์อวาแม่คือชีวีนิรันดร์ พระเจ้าทรงเป็นความรักเห็นประจักษ์ใครเชื่อและสุขสันต์ รับสันติสุขในทุกทุกวันรวมใจกันด้วยความรักของพระเจ้า ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า รวมใจรักกันด้วยความรักของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอบคุณน้องการุณด้วยค่ะ แล้วก็ลูกสุพินด้วยพระเจ้าอวยพรนะคะ วันนี้ต้องจัดในบ้านเพราะฝนตกแต่เช้าเลยพี่น้อง ถ้าฝนสาดแล้วไม่เป็นหวัดแล้ว70 ขวบต้องระวังสุขภาพนะ เมื่อกี้ตกใจเลยพี่น้องอัดคลิปรีนอยู่ พูดได้นะแม่เพนกำลังพูดอยู่เกี่ยวกับพิธีมหาสนิทนะคะ พอซึ้งในพระวิญญาณพอเสียงใครมาปุ๊บตกกระจายหมดเลย ช่วงนี้แบ่งปันพระคำอธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะลูกขอแบ่งปันพระคำที่ได้จากพระองค์ขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูกและลูกทุกคนได้เถิดให้เข้าใจว่าพระเจ้าตรัสว่าอะไรพระเจ้าให้ทำอะไรพระเจ้าให้เปลี่ยนชีวิตแบบไหนตามพระองค์ทรงนำเพราะพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณข้อต่อและไขกระดูกวินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจ ฉะนั้นพระคำในวันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตแทงทะลุจิตญาณทุกดวงให้เกิดผลร้อยเท่าขึ้นสวรรค์แบบเอโนกทุกคนด้วยเถิดขึ้นสวรรค์แบบ 144,000 คนด้วยเถิดขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ในมัทธิว28ข้อ18เวอร์ชันอังกฤษว่า and Jesus came and spoke to them saying all authority แปลว่าอำนาจนะคะ has been given to me อำนาจต่างๆนะ in heaven ในสวรรค์ and on earth ในแผ่นดินโลกนะอยู่ที่พระเยซูหมดแล้วพระเจ้าพระบิดาให้พระเยซูหมดแล้วฉะนั้น ปรบมือถวายแก่พระเจ้าพระเจ้า authority หมายถึงอำนาจทุกอย่างในโลกในสวรรค์นะอยู่ที่พระเยซูหมดฉะนั้นเราเป็นลูกของพระเยซูกลัวอะไรพี่น้องขอเลยเหมือนไม่เป็นขอทุกวันฤทธิ์อำนาจไม่เป็น70 ขวบแล้วถางสวนไม่ได้ใช่ไหมขอกำลังจากพระเจ้า สติปัญญาก็เหมือนกัน ชุด สติปัญญาก็เหมือนกันไม่เป็นขอจากพระเจ้าทุกวันพี่น้อง ถ้าไม่ขอนะ พระเจ้าก็ไม่ให้เลยพี่น้องฉะนั้นพี่น้องต้องขอ นะ ขอจากพระเจ้าทุกวันเลยพี่น้อง พระเยซูตรัสว่าพระฤทธาทั้งสิ้นทั้งในโลกและในสวรรค์ทรงมอบไว้กับพระเยซูแล้วนั้นในสวรรค์ต่างชื่นชมยินดีในโลกนี้กล่าวอาเมนพวกเราอาเมนเร็วเขียนมาเร็วอาเมนของขอบคุณลูกมาลินีด้วยนะ ขอบคุณลูกมาลินีด้วยนะ กล่าวอาเมนทุกคนนะคะเขียนอาเมนมาลูกต่อไป1ยอห์นบทที่4ข้อ4 You are of God little children and have overcome. Overcome แปลว่าชัยชนะ Become to who is in you is greater than he who is in the world เห็นไหมลูกทั้งหลายเอ๋ยหมายถึงพวกเรานั่นแหละนะท่านเป็นฝ่ายพระเจ้าพวกเรานะเป็นฝ่ายพระเจ้ากันแล้วนะและได้ชนะเขาเหล่านั้นหมายถึงชนะภูตผีมารต่างๆภูตผีปีศาจต่างๆคนทั้งโลกนะชนะคนทั้งโลกได้นะเพราะว่าพระองค์ทรงอยู่ในท่านทั้งหลายเห็นไหมพระเจ้าสถิตอยู่ตรงนี้ไม่เป็นเห็นนี่ แล้วพระเจ้าเนี่ยตราประทับพระเยซูอยู่หน้าผากขวานี้ แล้วพระเจ้าให้พูดตามที่พระเจ้าให้พูดคิดตามที่พระเจ้าให้คิดทำตามที่พระเจ้าให้ทำเห็นไหมเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นในโลกหมายถึงทุกอย่างในโลกนี้พระเจ้าเหนือกว่าพระใดในโลกเหนือนามใดในโลกนะคะ นะใครที่มีพระเจ้าอยู่ชนะทุกอย่างเห็นไหม ฉะนั้นพระองค์ทรงอยู่กับใครทำสิ่งใดก็ชนะทุกอย่างพระองค์ทรงเจิมเสริมสร้างให้งานทุกอย่างเกิดผลล้นใจพระองค์ทรงอยู่กับใครทำสิ่งใดก็ปลอดภัยทุกอย่างพระองค์ทรงเจิมเสริมสร้างให้งานทุกอย่าง perfect บริบูรณ์ปรบมือถวายแก่พระเจ้าเร็วอาเมนเร็วลูกอาเมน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  <laughs> ขอบคุณพระเจ้า อาเมนนะอาเมนไว้ลูก ฮาเลลูยาประกาศเนโตโกฟงระกาเซนะฮาระกาเซ ต่อไป ลูกทั้งหลายเอ๋ยเป็นฝ่ายพระเจ้าทุกค่ำเช้าต้องชนะคนเหล่านั้นพระองค์ทรงอยู่ในท่านทั้งหลายทุกวัน ทรงเป็นใหญ่กว่าใครนั้นซึ่งอยู่ในโลกนี้ฉะนั้นเราไม่ต้องไปอาศัยใครอาศัยพระเจ้าองค์เดียวถ้าทางโน้นก็บอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของเราตนใช่ไหม ทางโลกเขาจะพูดว่า ทางโลกนะพูดว่าตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนแต่ทางพระเจ้านี่ต้องพึ่งพระเจ้าอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดจงยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าและหลีกหนีจากความชั่วเห็นไหมของพระเจ้าดีพันนี้เลยพี่น้องต้องพึ่งพระเจ้าต้องถ่อมใจ นะไม่ใช่เราเก่งเราอวดรวยอวดเก่งอวดโตอวดยศใหญ่เสร็จและพี่น้องพังราบเรียบพอวันสุดท้ายพระเจ้าพรื้นะ ส่งไฟบรรลัยกันล้างโลกเลยแหละพรึบเดียวเกลี้ยงแปลบเลยคนชั่ว แต่คนดีรอดนะคะคนบริสุทธิ์รอดโรมบทที่8ข้อ 11 What then can we say to this thing? If God is for us, who can be against us? เห็นไหมถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไรถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางได้ฉะนั้นเหมือนดาวิดเห็นไหมมีสลิงอันเดียวก้อนหินอันเดียวรบชนะโกลิเอตโกลิเอตมีทั้งมีดมีทั้งหลายอย่างใช่ไหมครบอาวุธครบครันตัวก็สูงลิบๆดาวิดอยู่ใต้สะดือแล้ว <laughs> ยังก็มีพระเจ้าไงดาวิดมีพระเจ้ารบชนะเห็นไหมเล่า ปรบมือถวายแด่พระเจ้าฉะนั้นถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายใครทำสิ่งใดก็ชนะทุกอย่างพระองค์ทรงเจิมเสริมสร้างไม่มีใครมาขัดขวางทางพระเจ้าได้เลยอาเมนฮาเลลูยาเขียนอาเมนอีกลูกอาเมนอาเมนลูกสุพินอาเมนขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูทุกครั้งขอบคุณลูกเดือนด้วยวันนี้มาได้ลูก
ทาง
ฮาเลลูยาฮาเลลูยานะคะ ฉะนั้นพี่น้องต้องขอบคุณพระเจ้าทุกลมหายใจเขียนอา